ปุ๊บ อ่ะพี่น้อง กินข้าวเช้าโมแมนโอเวอร์พิษกินกาแฟกับกล้วย เดี๋ยวยังคือหลายเดี๋ยวขึ้นปีขึ้นหมดเดี๋ยว
อันนี้มัน
คอมผมมีปัญหาเมื่อวาน
ตัวอย่างตัวอย่างเอาปริ้นไปดูที่เขาแสวงความภูมิใจที่เขาฝึกกันนะ
เออผมก็ปิ้นแล้วนะผมปิ้นเอาของผู้พัน
ของ ของหนึ่งของสาม ตัวอย่างไม่เฉย
ของผู้ใดของปืน103
เออ
ทั้งหมดเลยบ่เอาของปันพอตอพันปอใช่บ่
ไม่พันปตอมันไม่มีไง
เออเดี๋ยว
ก็เลยปริ้นไปดูไกลๆก่อนยังไม่ได้ดูอะไรเลยยังวะ ไม่ดูอะไรเลยเนี่ย
เออ
ปริ้นไปดูเป็นไกด์ก่อน มันก็น่าจะใกล้เคียงกันเลย
คล้ายๆกันแหละ
แต่ว่ามันเป็นเพียงเป็นนปตเฉยใช่ไหมล่ะ
น่าจะใช่
มันไม่มีของปตไง
น่าจะใช่
ไม่ขอจานไก่เลยลืม
ของปตอก็เขาก็ส่งในกลุ่มเนี่ย ที่พี่โหลดว่ามันไม่มีของอะไรสื่อสารอันที่พี่พิมพ์นั่นแหละ
อันไหนวะ หืม
อันที่พี่เปิดดูนั่นแหละ
มันมีเนี่ย ของปตอ สื่อสารปตอมันไม่มี
ไม่มีอ่ะมันไม่มีอ่ะ
อ่า มันมีแต่ของอย่างอื่นไง แต่ของสื่อสารปตอไม่มี มันมีแต่สายหนึ่งสาย สองสามสี่ห้าไง
แม่นเหรอ
ปสสมันไม่มี อ่า นี่แหละ แล้วนี่มาดูคร่าวๆก่อนเลย ก็ เป็นแนวทางนิดหน่อย
กินกาแฟ Merry Christmas ลูกพี่
อือฮึ
แม่นบ่มื้อนี้25บ่
15
เออ กินเกอร์เบลบ่มื้อแลง เมียกินปาร์ตี้กันอยู่หลังบ้านตั้งแต่ บ่ายโมงจนฮอด4โมงทุ่มวัน
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้อยู่หลังบ้าน
คริสต์มาส
คริสต์มาส
นะ
มาทานเลยเอากิโลซะดอกว่าลูกไปเฮ็ดงานตรงไหน
โอ้ มีความสุขเลยนะ
ยังอีกเฮ็ดไงก็แย่เนาะ
<laughs> มีความสุข
เออเราผู้ใหญ่เองนะ โลดสุดดอกน้องก็นุ่งสนิทกันกิโลด
อืม
เออจะหาใส่หลังบ้านเขาเจ้า โอ้ เห็นที่ข่าว
มันไม่มีตัวอย่างไม่รู้จะดูอันไหนก็เลย
สิบเอก รอง
ดูนี้ไปก่อน
สิบเอกหญิงเอ้ยผู้ชายก็แม่นข่าวลิงก็สวยอยู่
ฮะ
สิบเอกไงที่ไปร้องกันจอมพลังที่ว่าถูกเขาอยู่พยายามเข้าไปข่มขืนเนี่ยนะ
เหรอ ข่าวอะไรอีกอะ
ข่าวที่ว่าสิบเอก สิบเอกของค่ายพระนเรศค่ายต้องภาคเหนือที่โลกหรือค่ายนเรศวร เขาไปข่มขืนที่เขาไปเองเฮ็ดคิดบ่ดีไปไล่ครับ อาสาสมัครงานพรานหญิงเนี่ยแฟนของนายสิบที่อยู่ในค่ายนั้น
อืม
ในช่วงนี้แฟนนายสิบบ่อยู่
อืม
ก็เลยเออแปลกไปคนซุมื้อนี้
ข่าวข่าว
ข่าวเลยทบดังมาอีกแล้ว โอ้เป็นเรื่อง
ข่าวข่าว
เรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะว่าหน่วยก็บริหารจัดการไม่เรียบร้อย ประมาณนั้นเหรอวะ มาแป๊ก ช่วงเช้าก็น่าจะทำบอร์ดทำอะไร
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมตอนบ่ายคงจริงๆมันจะได้ทำจริงๆจังๆด้วยล่ะ
ยังไม่ได้โซเลกันใช่ไหม ทำบอร์ดก่อนแล้วก็นั่ง
มันก็ธรรมดา กล้วยลูกหนึ่งพอแล้ว
คาร์โบไฮเดรต
ใช้แล้วนะ
น้ำตาล วิตามิน ขาดโปรตีนได้ กินไข่ทั้งลูกวะ
แล้ว ไม่เอา
กินขนมตะก้อนไหม
กินเลยพี่
ไม่กินขนมมันจะได้ไหมเนี่ยมันไม่มีอะไรกิน
ไข่นะ
กินกล้วยกับไข่วะ
อืม
กล้วยลูกหนึ่งไข่ลูกหนึ่ง ไม่กินยา
ไปเรียนหนังสือก่อนนะครับ บ๊ายบาย